คือพยายามเอ FC ทุกคนบางคน คือพยายามให้ข่อยแบบ ต้องไปรักคนนั้นต่อคนนี้ เจ้าบ่เห็นข่อยเจ็บจากความรักติ ข่อยคือยังอยากอยู่ซื่อๆข่อยคืออยากอยู่มอมแม่น้ำลูกน้ำเต้าข่อยข่อยบ่คือบ่ได้แสวงหาอีหยัง ข่อยก็เฮ็ดงานของข่อยไปข่อยก็ทำงานของข่อยไปใน part ของข่อยในส่วนของข่อย ในส่วนของผมผมก็ทำงาน แล้วผมยังงงอยู่ว่า FC พยายามอยากให้ข่อยมีความรักมีอันนั้นนี่เจ้าบ่เห็นข่อยแค่ข่อยหลาบแห้งข่อยบ่อยากมีความรัก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวีวี News เกิดอะไรขึ้นทำไมบอสบิ๊กออกมาไลฟ์สด ประมาณว่าวอน FC นะคะ อย่าตีกรอบ อย่าโยง ให้เป็นจิ้นกับคนโน้นคนนี้นะคะ เพราะบอสบิ๊กได้ออกมาพูดชัดเจนแล้ว ทุกคนคือเพื่อนร่วมงาน ทุกคนคือ partner นะคะ ไม่ว่าจะเป็นจิ้นกับคุณลูกแก้ว จิ้นกับบอสโน้ตจิ้นกับเก๋ไก๋สไลเดอร์ หรือว่าดำดง และสุดท้ายก็คือน้องเบสคำสิงนะคะ คือส่วนมาก FC ก็ พอบอสบิ๊กได้ร่วมงานกับสาวๆคนไหนก็จะประมาณว่าเชียร์ให้จิ้นกับคนโน้นคนนี้ แต่ล่าสุดจริงๆแล้วบอสบิ๊กนะคะก็ได้ออกมาพูดชัดเจนนะคะก็คือ ก่อนที่ FC จะคอมเมนต์หรือจะให้จิ้นกับใครให้คิดดีๆนะคะคอมเมนต์ก็ต้องคอมเมนต์ อย่างมีวุฒิภาวะ เนาะคอมเมนต์ให้อยู่ในขอบเขต เพราะบอสบิ๊กเขาก็มีความสุขกับลูกๆโตเกียวมิวสิก มีความสุขในแบบของตัวเอง และก็มีอีกคำหนึ่งที่บอสบิ๊กพูดนะคะก็คือ วอน FC นะคะ อย่าให้จิ้นกับใครเลย ตอนนี้ยังอยากสร้างเนื้อสร้างตัว ดูแลครอบครัว ดูแลคนที่รักเนาะ ก็คือ ไม่ได้คิดเรื่องจะมีฟงมีแฟนอะไรนะคะ ที่ผ่านมาคือไม่ได้จิ้นกับใครทั้งนั้น ทุกคนคือเพื่อนร่วมงานนะคะบอสบิ๊กก็คือออกมาพูดชัดเจนแล้วเกี่ยวกับสาวๆ ที่หลายท่านก็คิดไปต่างๆ นานาเนาะโยงให้จิ้นกัน อยากให้จิ้นกัน อยากให้เป็นแฟนกันนะคะ บ้างก็อยากให้เป็นแฟนกันบอสบิ๊กก็ออกมาเนาะไลฟ์สดนะคะ ล่าสุดว่า FC ถ้ารักและก็ ติดตามบอสบิ๊กจริงๆ ก็อยากให้ติดตามไปที่ผลงานโฟกัสไปที่ผลงานนะคะเนาะติดตามไลฟ์สไตล์ดีกว่านะคะ คือเอาตรงๆนะคะบอสบิ๊กยังอยากทำงานเพื่อครอบครัวทำงานเพื่อลูกๆที่น่ารักของตนเองทั้งสอง นั่นก็คือน้องโตเกียวนาริตะนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้บอสบิ๊กก็เคยออกมาไลฟ์สดนะคะ เกี่ยวกับสถานะของตนเองก็คือปัจจุบันบอสบิ๊กก็ได้โพสต์ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะบอสบิ๊กก็ก่อนที่จะมาไลฟ์สดประมาณ2วันเนาะบอสบิ๊กก็ได้โพสต์นะคะ ใน เพจ Facebook ธิติวุฒิวารุณนะคะก็คือ บอสบิ๊กได้พูดข้อความประมาณว่าคืออย่าบังคับให้ผมชอบใครจิ้นใครเถอะ ตอนนี้ผมทำงานกับลูกๆโตเกียวอย่ายัดเยียดค่อยเทาะขอร้องจ้าแล้วที่ว่าคาดหวังผิดหวังอีหยังพัก นะคะ ก็นี่แหละคือบอสบิ๊กได้โพสต์นะคะ และต่อมานะคะอีกวันหนึ่งเนาะ บอสบิ๊กก็ได้โพสต์อีกนะคะข้อความก็เดิมๆนะคล้ายๆกันเหมือน จะมี FC บางคนบางท่านนะคะที่อยากให้บอสบิ๊กจิ้น กับ คนหนึ่งแต่พอบอสบิ๊กได้ไปร่วมงานกับอีกคนหนึ่งก็คือประมาณว่าไม่พอใจไม่อยากจะดูไลฟ์สดไม่อยากจะซื้อตั๋วไม่อยากจะ จองปี้จองบัตรในการไลฟ์สดครั้งนี้อะไรอย่างนี้บอสบิ๊กก็ได้โพสต์อีกนะคะล่าสุดก็อยู่ในเพจ Facebook ของธิติวุฒิวารุณก็คือเพจ Facebook ส่วนตัวของบอสบิ๊กนะคะก็ข้อความก็ประมาณว่าถ้าติดตามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ต้องโฟกัสให้ถูกจุดเด้อ คิดเบิ่งดีๆเด้อ จุดยืนค่อยชัดเจนเด้อรักนะจุ๊บจุ๊บ FC ของศรีธัญญาวารุณนี่นะคะเป็น ข้อความเด็ดอีก ครั้งหนึ่งนะคะหลังจากที่ได้โพสต์แล้วเนาะก่อนหน้านี้ประมาณวันหนึ่งแล้วก็ล่าสุดก็นี่แหละบอสบิ๊กก็ตัดสินใจ ออกมาไลฟ์สดนะคะ บอกสถานะของตัวเองแล้วก็ ประมาณว่า อย่าเพิ่งอยากให้ค่อยมีแฟนเถอะค่อยนาย และ นะคะข้อความที่ขึ้นไว้ในไลฟ์สดก็ประมาณนี้นะคะและนี่คือข้อความที่โพสต์ในไลฟ์สดนั่นเองนะคะล่าสุดบอสบิ๊กในเฟซบุ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อีกนะคะซึ่งบอสก็บอกว่าอย่าพยายามให้บอสมีความรัก ไม่เห็นหรือไงอะไรประมาณนี้ว่าที่ผ่านมาเนาะตนเองเจออะไรมาเยอะแยะมากมายนะคะเข็ดหลาบกับความรักแล้วและตนเองก็ทำงานทำหน้าที่ตามปกติตามบทบาท ก็คือประมาณว่าหวังว่าบอสFC คงจะเข้าใจอะไรประมาณนี้นะคะถ้า FC รักแต่ก็ไม่ต้องมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะวอนอย่าตีกรอบให้บอสเลยนะคะอันนี้บอสบิ๊กก็คือไม่โอเคนะถ้าใครจะมาตีกรอบจับจิ้นกับคนโน้นคนนี้เพราะตนก็มีความสุขอยู่กับงานมีความสุขอยู่กับลูกๆศิลปินโตเกียวมิวสิกนะคะตอนนี้คือตนเองทำงานใครจะมองยังไงก็ช่างเนาะทำงานร่วมกันนะคะทาง สาวๆสวยๆก็หลายคนก็ไม่เคยมีปัญหานะคะยังไงก็ขอให้มี ความพอดีพองามในการคอมเมนต์ในการ ก็คือประมาณว่าคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ดีกว่าคอมเมนต์ให้ คือ FC ของบอสบิ๊กต้องมีวุฒิภาวะในการคอมเมนต์นั่นเองนะคะเพราะบอสไม่อยากให้สาวๆที่มาร่วมงาน เนาะไม่ว่าจะเป็น partner หรือเป็นแขกรับเชิญ คือไม่อยากให้เพื่อนร่วมงานมีปัญหานั่นเองนะคะเพราะว่าเราทำงานเราเสร็จงานต่างคนต่างก็กลับบ้านต่างคนต่างก็มีพื้นที่เป็นของตัวเองนะคะก็วอนแฟนๆเนาะโตๆกันแล้วต้องคอมเมนต์ เป็นคนที่มีวุฒิภาวะในการคอมเมนต์เนาะวุฒิภาวะต้องเป็นเลิศนั่นเองนะคะสำหรับอันนี้ก็เป็นบางช่วงบางตอนที่บอสบิ๊กได้ไลฟ์สดวันนี้นะคะก็ ไลฟ์สดก็มีบอส ปกติบอสบิ๊กไม่เคย พูดขนาดนี้เนาะส่วนมากก็จะสบายๆพูดแบบอันนี้แต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าบอสบิ๊กจะจริงจังมากนะคะ กับการที่ FC บางท่านเนาะไป อยากให้บอสบิ๊กจิ้นกับคนนี้แล้วคือต้อง ไลฟ์สด live streaming ออกงานรับเชิญเฉพาะคนนี้คนอื่นก็ไม่อยากจะสนับสนุนอะไรอย่างนี้มันก็ไม่ใช่เนาะ ก็คือให้มันมีเหตุมีผลทุกคนก็คือเพื่อนร่วมงานเนาะต้องเข้าใจในสิ่งที่ บอสสื่อออกมาด้วยนะคะแล้วก็ เดี๋ยวเราก็มาฟังเนาะบางช่วงบางตอนที่บอสบิ๊กได้ไลฟ์สดนะคะแล้วก็จะได้เข้าใจกันยิ่งยิ่งขึ้นเข้าใจในความเป็นตัวของบอสด้วยนะคะเข้าใจว่าบอสสื่อออกมายังไงนะคะยังไงแอดก็ขอเป็นกำลังใจให้บอสบิ๊กนะคะผู้ที่เนาะ เริ่มต้นจาก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเดินออกมา จากภรรยาก็คือแพรวพราวแสงทองก็คือมาแต่ตัวแล้วก็มาเริ่มสร้างตัวตอนนี้ก็เริ่มมีอะไรที่มัน เห็นชัดเจน เนาะไม่ว่าจะเป็นผลงานหรือว่าธุรกิจที่หลากหลายของบอสบิ๊กนะคะเราก็เป็นกำลังใจให้บอสบิ๊กต่อไปรวมถึง FC ที่รักบอสบิ๊กนะคะก็ต้องเข้าใจในความเป็นตัวของบอสบิ๊กเองนะคะส่วนมากก็คือโฟกัสที่งานนะคะส่วนเรื่องการที่จะมี คนรู้ใจหรืออะไรอย่างนี้บอสบิ๊กก็เคลียร์ชัดทุกคำพูดแล้วนะคะพูดออกมาสื่อเข้าใจแล้วว่าทุกคนที่ผ่านมาและปัจจุบันคือเพื่อนร่วมงานนะคะไม่ใช่คู่จิ้นอะไรทั้งนั้นเดี๋ยวเรามาฟังบางช่วงบางตอนที่บอสบิ๊กได้สื่อออกมาดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
คือพยายามไอ้ FC ทุกคนบางคน คือพยายามให้ข่อยแบบต้องไปรักคนนั้นตอนคนนี้ เจ้าไม่เห็นข่อยเจ็บจากความรักติ ข่อยคือยังอยากอยู่ซื่อๆข่อยคืออยากอยู่มอมแม่น้ำลูกน้ำเต่าข่อยบ่คือบ่ได้แสวงหาอีหยัง ข่อยก็เฮ็ดงานของข่อยไปข่อยก็ทำงานของข่อยไปใน part ของข่อยในส่วนของข่อย ในส่วนของผมผมก็ทำงาน แล้วผมยังงงอยู่ว่า FC พยายามอยากให้ข่อยมีความรักมีอะไรนี่เจ้าบ่เห็นข่อยแค่ข่อยหลาบแห้งข่อยบ่อยากมีความรัก